วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้มาเล่นน้ำ
มีอะไรมั่ง มีอะไรมามั่งครับ
มี นั่นสน็อกเกิล
โอ้โห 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 โอ้โหครับไอ้เพื่อนๆดูเลยครับ โอ้โห มาว่ายน้ำครับวันนี้ โอ้โห เอา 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 เอาให้เพื่อนๆดูมีอะไรบ้าง อ่ะจะมาช่วย อึ๊บ อ่ะ แกะเอง พร้อมลุยไหมเวฟวันนี้ แต่แดดแรงมากเลยครับวันนี้ โอ้โห เอาครับ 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 โอ้โห ใส่ตีนเป็ดแล้ว เอาไง เอาไงต่อ ใส่แว่นด้วย ใส่แว่น ใส่แว่น
ใส่สน็อกเกิล
เออ เอา ครับ เอาไงครับ ไปครับ ไป ลงให้เพื่อนๆดูครับ เอาครับ <laughs> เขาจะดำน้ำแล้วครับ เขาจะดำน้ำแล้วนะครับ วันนี้ เวฟจะดำน้ำแล้วนะครับ ลงแล้ว บอร์ดไม่ต้องใช้ ไปเลย อ่ะ ไปฝั่งนู้นรอบนึงให้เพื่อนๆดูก่อน เป่าได้ไหม น้ำเข้า <laughs> น้ำเข้าที่เป่าครับ <laughs> อ่ะ เอาใส่ใหม่ดิลูก ใส่แว่นใหม่ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน อ่ะ เอาออกก่อนแล้ว อ่ะ ใส่แว่นก่อน เดี๋ยวค่อยเอาน้ำออก เออ ใส่แว่นก่อนดิ นั่นแหละ ใส่เลย ใส่ปึ๊บ อ่ะ นี้ ทางนี้ รึบ อ่ะ ดึงลงมา อ่ะ โอเค ระวัง ไอ้ตัวนี้มันต้องอยู่อย่างนี้ อ๋อ แว่นมันหลวม
โอ้
อ่ะ ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนแว่นมันหลวม
ย
ครับ แว่นมันหลวม อ่ะ ดึง เบ๊ใส่ให้เดี๋ยวป้าจะดึงให้ เอาสายดีๆลูก เอาสายขึ้นมาตรงหัวนี้ ปึ๊บ อ่ะ ดึงลง จับสายไว้ข้างหลัง จับสายไว้ เอาไหม ปึ๊บ อ่ะ ดึงลงไปลูก ได้ยัง อ่ะ โอเค เดี๋ยวดึงสายก่อนนะครับ มันไม่แน่น
เอาเล่นเล่นนิดเดียว
ได้ยัง ได้ไหม ได้ปะ เดี๋ยวก็นะครับ ใส่แว่นให้นะครับ เดี๋ยวเขาจะดำไม่ได้ เอ้า เราไม่มีขาตั้งกล้องมาครับ ได้ไหม ได้ไหม
เออ
ไม่ได้ ได้ไหม อ่ะได้ป่ะ อ่ะเร็ว มาไปลุยกันต่อเลยครับไปแล้วครับ bye bye ก่อน ไปลุยไปฝั่งนู้นแล้วกลับมาหนึ่งรอบ ไปฝั่งนู้นแล้วกลับมาหนึ่งรอบให้เพื่อนๆดู ไปเร็ว กลับมากลับมา โอเค เป็นไงบ้างครับบอกเพื่อนๆหน่อยเป็นไงบ้างครับ
สนุกมาก
สนุกมากครับ โอ้โห โอ้ดำน้ำดำน้ำ อ่ะไปอีกรอบนึงให้เพื่อนๆดูหน่อย ไปอีกรอบนึงไหวไหมครับ
แล้วนะครับ
<laughs> อ่ะถอดก่อนถอดก่อนถอดอันนี้ด้วยถอดแว่นด้วยถอดตีนเป็ดด้วยมาโดดน้ำให้เพื่อนๆดูก่อนเร็วไปโดด springboard ให้เพื่อนๆดูก่อนดีป่ะมาเอานี้มาก่อนแต่ว่าไปเอาแว่นให้ ต้องถอดด้วยลูก ไป ลุยเลย ใส่แว่นแล้วก็ว่ายไปตรงนู้นแล้วก็โดดลงมาแล้วก็ว่ายกลับมาให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบโอเคไหม ลุย ไป ไปฝั่งนู้นแล้วก็โดด springboard เลยนะ โอเค เยี่ยมมาก สนุกไหมบอกเพื่อนๆหน่อย
สนุก
โอ้โห โอ้โห เมื่อกี้โดดท่าอะไร เมื่อกี้เบฟโดดท่าอะไร
กระโดดลงชา
โอ้โห เอามา bye bye ก่อนเร็ว มาปิดคลิปก่อนเร็ว ฝากอะไร บอกเพื่อนๆก่อน bye bye ก่อนเร็ว bye bye
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกด subscribe
ทางนี้อ่ะ หันมาทางนี้บอกดีๆด้วย เร็ว บอกเพื่อนๆดีๆก่อน
อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
bye bye โอ้โห
บ๊ายบาย